งให้ FC ทุกท่านทราบนะครับ เรื่อง กรณีของ ชามาดิพีชนะครับ ซึ่ง หลังจากที่ ได้ดูข่าวนะครับ ที่มีการสื่อสารออกไปนะครับ ทำให้ FC หลายท่านนะครับ สอบถามเข้ามานะก็เป็นห่วงนะครับ
ถ้าไม่สบายใจ
ก็
กดตรงนี้กดให้ชัดกด
ทำให้ ทาง พี่รัชนีนะครับ
ต้องกดมันจะซูม
ซึ่งเป็น ประธานเนาะน่าจะเป็นประธานของมาดิพีทเองนะครับ ท่านรู้สึกไม่สบายใจนะครับ กลัวลุงพลป้าแตนจะคิดมากนะครับ ก็ท่านก็อยากจะให้ ลุงพลได้ออกมาชี้แจงนะครับ ในประเด็นดังกล่าวนะครับ ว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะครับ ซึ่งวันที่ 14 เนาะถ้าผมจำไม่ผิดวันที่ 14 ที่ผ่านมานะครับ คุณรัชนีนะครับ ท่านได้เข้ามาที่บ้านเนาะ ได้เข้ามาพูดคุยกับลุงพลป้าแตนนะครับ ก็ช่องยูทูบเบอร์ทุกท่านก็น่าจะ ได้เข้าไปรับฟังเนาะเรื่อง ของมาดิพีทนะครับ ซึ่งทางลุงพลป้าแตนแล้วก็ทางมาดิพีทนะครับ เรายังมี พันธสัญญานะครับ ยังเป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะครับ เราก็ยังทำงานร่วมกันนะครับ จนกว่า จะถึง เดือนกุมภาเนาะเดือนกุมภาเป็นอย่างน้อยนะครับ
กุมภา
ซึ่ง
มีนานะลุง
พอถึงเวลานั้นนะครับ ถ้า ลุงพลป้าแตนนะครับ ทาง FC นะครับ ยังมีความ ต้องการที่อยากจะให้ลุงพลนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์เนาะเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่ารีวิวอะไรสินค้าให้กับทางมาดิพีทนะครับลุงพลก็ขอให้เป็นโอกาสเวลานั้นมาถึงนะครับ ซึ่งตอนนี้ลุงพลอยากจะบอกว่า กรณีที่มีข่าวออกไปนะครับ
ว่า
ว่าทางมาดิพีทนะครับ จะฟ้องร้องลุงพลนะครับ ก็แจ้ง FC ทุกท่านทราบนะครับ ว่า
ไม่มี
ไม่มีนะครับมันเป็นข่าวเก่านะครับ
เป็นข่าวเก่า
เป็นข่าวเก่านะครับ
ข่าวลือเนาะ
ซึ่งมันจะมีข่าว ที่สื่อบางช่องนะครับ เอาข่าวมาออกว่า ได้ไปสัมภาษณ์บุคคลท่านหนึ่งเนาะก็ตามข่าวเนาะ ว่าจะมีการฟ้องร้อง ซึ่งมันเป็นข่าวเก่านะครับ ยืนยันว่าเป็นข่าวเก่านะครับ ก็ให้ FC ทุกท่านนะครับ ทราบนะครับว่า เราได้คุยกับคุณรัชนีเรียบร้อยนะครับ ท่านได้เข้ามาที่บ้านนะครับ แล้วก็ได้ทำงานร่วมกันเหมือนเดิมนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ ยอดมาเยอะเลยเนาะคิดว่ายอดมาเยอะเลยนะครับก็
แมน แมน ยิ่งวันนี้ยิ่งเยอะ
ครับก็อยากจะให้ทางยูทูบเบอร์นะครับ ช่วยกันนะครับ ช่วยกัน
สนับสนุน
ส่งความสุขนี้ให้กับ FC ทุกท่านนะครับ
อืม
ซึ่งมันเป็นสินค้าที่ลุงพลเองก็ได้สัมผัสแล้วนะครับ ได้ทานแล้วนะครับ ก็ทำให้ร่างกายมันดู ดีขึ้นนะ
ประชุมบทซอย
สภาพ
ดีท็อกร่างกายใช่ไหม
ที่เคยเหนื่อยง่ายอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ว่าทานไปแล้วแข็งแรงนะ
ผมกินแล้วครับลุงครับมื้อเช้านี้อารมณ์ดีครับ
คือครับ มันคือจะ
นะคือวางสัตว์
อารมณ์ดีครับ
พูดเลยเสียงหัว
เจ้าคือวางสัตว์
อารมณ์ดีครับ
ครับ ก็
ใช่
ต้องบอกว่า ร่างกายคนเราแต่ละคนนะมันมีธาตุ ในกายไม่เหมือนกันนะบางคนก็อาจจะมี ผลต่อในการดื่มพวก สมุนไพรเนาะ ก็ ให้ลองพิจารณานะครับซึ่งลุงพลเนี่ย ได้ทานมาเป็นประจำ นะครับ ก็ดีแล้วที่ท่านเข้ามาน่ะพอดีชาผมก็จะหมดพอดีก็เลยซื้อมา
กล่องสุดท้าย
นาน
แล้วกล่องสุดท้ายด้วยวันนั้นน่ะนะ
นานนาน
เพราะว่าผมก็ได้แบ่งให้กับ ทางญาติๆไปทานด้วยนะฝ่ายบริหารระดับ สูงๆท่านก็ชอบเรื่องสุขภาพอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งจะเป็นบริษัทที่ผมเคยทำงานหรือว่าผมได้ฝาก
อัน
เป็นของขวัญมอบให้ทาง วัดด้วยเนาะพระอาจารย์เราเคยมอบื่ให้
เม อกี้ที่ลุงพูดว่าบางคนนะบางคนก็กังวลเรื่องว่าตัวเองมีโรคประจำตัวอยู่ทานได้ไม่ได้เอาชัวร์ๆจริงๆอ่ะโทรไปสอบถามทางมานิพิษได้ค่ะท่านมี ส่วนที่เขา
ไม่
นะแผนกรับข้อมูลท่านบอกอยู่ท่านบอกอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเรื่องสุขภาพแบบนั้นคือว่าร่างกายคนเรามีธาตุไม่เหมือนกัน
ใช่ คือถ้าไม่แน่ใจ
เพราะว่าอาจจะรับอาจจะทานชาได้ไม่เยอะอย่างเงี้ย ไหม
ครับ
มันก็ทานกาแฟทานพวกนี้แหละของเครื่องดื่มทุกอย่างอ่ะ คือร่างกายคนเรามันรับได้ไม่เท่ากันบางคนทานแล้ว อะไรนะเขาเรียกระบายเยอะบางคนทานแล้วระบายน้อยอย่างเงี้ยนะที่พูดคือเป็นอย่างนั้น
ครับผม โอ้ผมระบายตอนตี 2ไปครับผม
ครับ
ต้องป่าบระบายเลย
กินครับกินเข้าไปแล้วลุง
สองมือทายคือเรา
หน้าก็ตึงครับ
โอ้ยสองมือป้า
หน้าก็ตึงครับ
ระบาย
ป่าบ่ค่อยทาย
หน้าใสครับ
แต่ว่าพอมือที่สามมามันก็เริ่มปรับตัวบ่
เอ้ย
หน้าก็ใสครับ
ทันครับ มันเป็นการดีท็อกครับ
ก็อยากจะให้
แม่น
FC ทุกท่านนะครับที่เริ่มทานซองแรกนะอันดับแรกเลย อันนี้พูดมาจากความรู้สึกเลยว่าผมเคยพูดครั้งแรกอยู่แล้วว่าการจะทานอะไรเนี่ยเราต้องทานด้วยตัวเราเองเราจะพูดได้เต็มปาก คือผมทานครั้งแรกชามาดีพีชผมทานไปแรก2 ซอง ตอนแรกเลยผมทาน2 ซองเลย
เป็นปรากฏ
ผมกินแทนน้ำครับ ปรากฏว่า เข้าน้ำบ่อยครับ
แม่
แต่ว่า มันเปลี่ยนสีครับมันเปลี่ยนสี
อุ้ยสวัสดีเมื่อกี้เขาอยู่ไหน
ตก มันเปลี่ยนสีแล้วผมตกใจทีแรกก็ตกใจอุ้ย
เป็นที่ไหนครับ
มันคืออะไร แล้วทีนี้พอหลังจากวันที่สองมามันก็กลับมาปกติ
อืม
มันกลับปกติ
ก็อยู่ที่ปริมาณด้วยเนาะ
มันที่ปริมาณ
ครับ
ถ้าเรากิน
แต่
ด้วย
น้อยจะไม่มีปัญหาเยอะ
ใช่ครับใช่
เพราะว่าร่างกายเราบางทีมันปริมาณไม่เท่ากันรับได้ไม่เท่ากัน
คือในส่วนผสมของชามณีพีชมันจะมีส่วนผสม
ค่อยๆลอง
มัน
ของมะขาม
จิบดู
ปรับสภาพร่างกายบ่
ป้อม
ใช่
มะขาม
เท่ากันครับ
ใช่
ป้อมมันจะเป็นยาระบายอ่อนๆ
ครับครับตามพิษเนาะ
นะครับ แล้วอีกอย่างชาของมณีพีชจะเป็นชา สูตรของชาวล้านนา
อืม
โบราณ นะครับของทางภาคเหนือเรา ซึ่งเป็นสูตรชาเมี่ยงหมัก
ครับ
ซึ่งเขาจะมีการนำใบชามาหมักนะครับทำเป็นเมี่ยง
กลิ่นหอม อืม
นะครับ ชามณีพีชเขาเลยได้สูตรนั้นมา
ครับ
คือเรียกเป็นการผสมผสาน ภูมิปัญญาชาวบ้านดั้งเดิม
ครับ
ทำให้มีชามณีพีช ออกสู่ท้องตลาดนะครับ ก็ วันนี้ลุงพลเองก็อยากจะมา พูดให้ FC ทุกท่านทราบนะครับ เรื่องประเด็นนี้นะครับ
เพื่อความสบายใจ
เพื่อความสบายใจนะครับ ก็คือ ลุงพลป้าแตนนะครับ ก็ยังเป็น พันธมิตรที่ดีนะครับ กับมาดิพีทนะครับ ก็ฝากให้ยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับ ช่วยกันนะครับ
ให้ FC สอบถาม
ดันๆให้ถึงล้านนะครับ
ใช่อุ้ย
เราจะได้ไปเที่ยวเชียงใหม่กัน
ครับ
จะไปที่เชียงใหม่กันแหม
ก็
ตอนนี้
ถ้าถึงล้านนะ
หวังผลครับผม
ตอนนี้หนาว
อันนี้ ยังไม่ได้ถามคุณรัชนีนะ
อ่า
ว่าถึงล้านกล่องแล้วเราจะได้ไปเที่ยวเชียงใหม่กันไหม
ว้า
บ่มื้อนั้นเพิ่นเว้าอยู่มื้อนั้นเพิ่น
ว
เดี๋ยว
เว้าอยู่
เพราะว่า
นั้นท่านพูดไงท่านพูดอยู่
มันจะมีเท่าที่ผมทราบคือ
บอไก่พอ
ไกลโพดเชียงใหม่
ฮะ
เพิ่นบอกว่าไปเที่ยวอุดรกันเลยว่าไก่พอดว่าซั่นน่ะจะไปเที่ยวเชียงใหม่
ฮะเที่ยวอุดร เที่ยวเตางอยเนี่ยไปยังสนะ
เออ
ไปยังอุดรใกล้ๆนึงแหม่
จะไปเชียงใหม่จะไปเชียงใหม่
เออ
ก็ช่วย
ไปเที่ยวบ้านเลขที่ 5ครับผม
ช่วยกันเนาะดันๆให้ถึง1 ล้านไวๆนะครับ นะ
ก็
ครับผม
พอดี พอถึง1 ล้านปุ๊บพี่โคจากเราไปเราก็
ไปเลย
ไปเที่ยวได้
ไปเลยเนาะ
ไปเชียงใหม่ไปเชียงใหม่ไม่เป็นเลย
ครับ
เอ้ยเอาอีก
นะ
มันหลายจังหวัดเข้ามาแล้วนะพูดถึงนะ
นะ ช่วยๆกันนะครับช่วยๆกันนะครับ
ให้ผมไปด้วยไหมนี่
ดันให้ถึง1 ล้านกล่องนะครับ
มาฝากด้วย
ให้ผมไปด้วยไหม
บ่ให้ไปแล้ว
ก็บอกนี่ไงนี่
ว้าว
ไม่ได้ไปแค่สองคนไปหมดเลย
มีอันนึง ลุงฝาก
เออ
แล้วก็มีก็ไม่แน่นะลูทินแซ่ก็เหมือนกัน
ดูทีนแซด
ครับลูทินแซดเหมือนกัน
อาจจะมีโปร
อื
ของลูทินแซดเนี่ย
ม
เป็นภาค
ของลูทินแซดที่เป็น ผลิตภัณฑ์ลูทีนและซีแซนทีนนะครับที่บำรุงสายตานะครับของลูทีนแซดบายมั่งมีนะครับ
ไม่ถูกครับ
อันนี้ทางผู้บริหารนะครับท่านก็ได้ พูดมาแล้วแหละว่า ถ้ายอดทะลุหลัก7เมื่อไหร่เนาะ7หลักเมื่อไหร่นะแต่คาดว่าน่าไวๆนี่แหละ
อืม
อาจจะได้ไปล่องเรือสำราญด้วยกัน
ไม่ใช่ลุง คนจะจัดเที่ยวสี่ภาค
อุ้ย
อุ้ย
เอ้า
สี่ภาคเพราะ
ยังกว่าอีก
อุ้ย
ว่า
เด้อ
FC บางทีถ้าไปล่องเรือที่เดียวอย่างเงี้ยมันจะแบบอาจจะหลายที่มาแล้วมันจะไกลกันก็เลยแบ่งเป็นภาคเป็นภาคเป็นภาค
ครับ
แต่ละภาคจะได้ไม่ต้องวิ่งไกลข้ามภาคไปข้ามอย่างเงี้ยก็มากลุ่มเดียวกันจัดเที่ยวสี่ภาค
ครับ
ต้อนรับ FC
แล้วก็เราก็อยากจะให้ FC นะคะแนะนำว่าที่ท่องเที่ยวที่ไหนที่น่าจะเที่ยวในจังหวัดของตัวเอง แนะนำกันเข้ามาแล้วก็นำไปเสนอลูทินแซด
ไม่กระป๋องไม่กระ
เขาจะว่าข่อยกับเจ้าไอ้นาง
เมื่อยอดขายพุ่งได้
อุดรครับอุดรครับอุดร
ฮะ
โอ้ยไปยังอุดรแม่ใกล้ๆแม่
บ้านเลขที่ 5บ่
ตลาด
หมู่บ้านน้ำ
FC ว่าให้เจ้าก็ข่อยนางแพนำกันเขาเจ้า
นี่ก็เป็นการแจ้ง
ครับ
FC มาไอ้บ้านู่นก็ FC น้ำแพ้นู่นกัน
ก็อันนี้ก็เป็นการ
เขาเจ้า
เอาทางเรือหางยาวซะครับก็สิแลนทัน
แจ้งนะคะว่า การฟ้องร้อง
โอ้
อ๋อ
ของมาดีพี
ยก็เว้าไปเนาะ
ก็
นั้นไม่ได้เป็นความจริงนะคะ
ฝากถึงพี่อ้อมนะครับขอเอ่ย
ลุงก็มาออกมาชี้แจงนะคะ
พี่นาลา
ชื่อนะครับฝากถึงพี่อ้อมนะครับถ้าดูไลฟ์สดอยู่นะครับ
ก็ ขอลงแค่นี้นะคะ
ก็ส่งตัวอย่างใช่ไหมลุงจิม
หน่อยนึง
กองเปล่าใช่ไหมคะตรงกองเปล่านะคะกองเปล่าให้ยูทูบเบอร์นะคะจะได้เวลาไลฟ์สด
เอากล่องเปล่าเลยเหรอ
อย่างเงี้ยได้
จะได้
เอาแล้ว
ตั้งโชว์ไว้แล้วก็พูด
ตั้งครับ
ที่ลุงจิมกินน่ะทิ้งกล่องเหรอครับกินทั้งกล่องเหรอครับ
ได้นะคะ อ้าวกล่องกินไปแล้วอย่าเลยหยุด
เอา
หยุด
<laughs>
หยุดหยุด
ค่ะก็ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไล
ก็
แสดงว่ากินกล่องไปแล้ว
ค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดาด้วยนะคะขอบพระคุณ
อ๋อกินกล่องไปแล้ว
โอ้ย
มากค่ะ สวัสดีค่ะ
มันดีขนาดนั้นเลยเหรอกิน